กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นเด็กเก็บขยะขาย ซึ่งมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ลำเค็ญมาก วันหนึ่ง ขณะที่เขาเดินไปตามถนนเพื่อหาเก็บขยะอยู่นั้น บังเอิญได้เหลือบไปเจอถุงเงินตกอยู่ข้างทาง นั่นถุงอะไรน่ะ โอ้โห นี่ถุงเงินนี่นา ทำอย่างไรดีหนอ ด้วยความที่เด็กชายเป็นคนดีและซื่อสัตย์ เขาจึงตัดสินใจนำถุงเงินที่เก็บได้ไปแจ้งกับทางการ เอาไปแจ้งกับทางการดีกว่า เมื่อเด็กชายไปถึง บังเอิญคนที่ทำถุงเงินหายก็กำลังแจ้งความอยู่ด้วยเช่นกัน
ท่านมือปราบข้าทำถุงเงินหล่นหายในนั้นมีเงินอยู่เยอะเลยและเป็นเงินที่ข้าจำเป็นต้องใช้มากเสียด้วย อ้าวเจ้าหนูแล้วเจ้าล่ะมาทำไม
ข้าเก็บถุงเงินได้ ในนั้นมีเงินอยู่เยอะเลย เมื่อเขาเห็นเด็กชายนำถุงเงินมาคืนก็ดีใจมาก
โอ้เจ้าหนูเจ้าช่างเป็นคนดีเสียจริงมิเช่นนั้นข้าคงต้องลำบากแย่เลย
คนที่ทำถุงเงินหล่นหายได้ให้เงินแก่เด็กชายจำนวนหนึ่งเป็นการตอบแทนความดีของเด็กชาย และมือปราบก็ได้กล่าวชมเชยเด็กชายด้วยว่า
เด็กน้อยเจ้าเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากจงรักษานิสัยนี้ไว้จะทำให้เจ้าประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จคืออะไรอย่างนั้นหรือครับ
ก็จะได้อยู่ดีกินดีและมีความสุขอย่างไรล่ะ
เด็กชายรู้สึกปลาบปลื้มใจและดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยมีใครเอ่ยชมเชยและได้รับเงินจำนวนมากเช่นนี้มาก่อน เขาคิดว่าสิ่งที่มือปราบบอกไว้คือเขาคงจะเก็บของมีค่าได้อีกเป็นแน่ แต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาไม่เคยเก็บของมีค่าอะไรได้อีกเลยทำให้เด็กชายรู้สึกขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่ข้าก็เป็นคนดี แต่เหตุใดข้าจึงไม่เห็นเจอของมีค่าเหมือนเมื่อครั้งนั้นอีกเลย วันหนึ่งเด็กชายได้เห็นนักพรตเฉินกุ้ยเซียงกำลังให้คำชี้แนะชาวเมืองคนหนึ่งอยู่ เมื่อได้โอกาสเขาจึงไปขอคำชี้แนะจากนักพรตบ้าง ท่านนักพรตข้ามีเรื่องคับข้องใจเสียจริง มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือเด็กน้อย ท่านมือปราบบอกข้าว่าหากข้าเป็นคนดีจะประสบความสำเร็จ เหตุใดทั้งที่ข้าเป็นคนดีแต่ก็ไม่เห็นเจอของมีค่าตกอีกเลย เด็กน้อยเอ๋ย แม้ความดีจะเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จ แต่ความสำเร็จของเจ้าในครั้งนั้นเป็นเพราะโชคช่วยจะคาดหวังให้เกิดขึ้นบ่อยๆได้อย่างไร หากอยากประสบความสำเร็จเจ้าควรฝากความหวังไว้กับความพยายาม โชคช่วย หลายปีต่อมา เด็กชายก็เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม เขาตั้งใจไว้ว่าจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความสำเร็จจากความพยายามและความสามารถของตัวเขาเอง จึงได้เริ่มต้นเปิดกิจการจากเงินเก็บที่เขามีอยู่ เขาได้ลงทุนเปิดร้านกาแฟโบราณเล็กๆ ขายตามข้างทาง ก็ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนทำให้เขาสามารถขยายสาขาเพิ่มไปยังที่ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีทุกสาขา แต่ว่าความสำเร็จที่เข้ามารวดเร็วเกินไป ทำให้ชายหนุ่มตั้งตัวไม่ทัน ทำให้เขาหลงระเริงในความสำเร็จและเหลิงในความสามารถของตนเอง คิดว่าเงินทองหาได้ง่าย จึงเอาเงินที่ได้มาไปใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย
เงินทองนี่หาไม่ยากเลยแฮะ แค่รู้จักมองหาลู่ทางและมองการไกลนิดหน่อยก็ประสบความสำเร็จได้แล้ว
ด้วยความที่ใช้จ่ายเกินตัวและยังหลงไปเล่นการพนัน จึงทำให้สุดท้ายชายหนุ่มต้องมีหนี้สินเมื่อไม่มีเงินไปจ่าย เขาจึงตัดสินใจขายกิจการที่เขาอุตส่าห์ก่อสร้างมาเพื่อนำเงินมาใช้หนี้
จะขายกิจการต่อให้ข้าทั้งที่ยังไปได้สวย เจ้ามิเสียดายโอกาสดีๆหรอกหรือ มิเป็นไรหรอก ข้าสามารถสร้างธุรกิจใหม่ได้อยู่แล้ว
แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิด เพราะเมื่อชายหนุ่มพยายามสร้างธุรกิจใหม่ กลับไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เคยเป็น
แตงโมครับแตงโม แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ เออ เหตุใดจึงไม่มีใครสนใจเลย ทั้งๆที่คิดว่าสินค้านี้น่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วนะ แต่กลับหน้ามือเป็นหลังมือ ทำไมทำธุรกิจมันไม่ง่ายเหมือนก่อนนะ
ชายหนุ่มไม่รู้จะทำอย่างไร จึงนั่งเหม่อลอยที่ม้านั่งริมทางด้วยความสิ้นหวัง บังเอิญนักพรตเฉินกุ้ยเซียงได้เดินผ่านมา ชายหนุ่มจึงได้เดินเข้าไปถามในสิ่งที่เขาคับข้องใจ
คารวะท่านนักพรต
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ท่านนักพรต เหตุใดทั้งที่ข้าทุ่มเทและพยายามแต่กลับมิประสบความสำเร็จ ทั้งที่ข้าก็เคยทำสำเร็จมาก่อน
ความพยายามเป็นปัจจัยสู่ความสำเร็จ แต่บางครั้งความสำเร็จก็เป็นเพราะโชคช่วย เจ้าจึงมิควรหลงระเริงกับความสำเร็จ
โชคช่วยอีกแล้ว เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น หากเกี่ยวกับโชคช่วย เช่นนั้น เราจะเป็นคนดีไปทำไม จะเป็นคนพยายามไปทำไม โลกสมควรที่จะให้รางวัลตอบแทนแก่คนดี คนที่มีความพยายามจึงจะถูกต้องมิใช่หรือ
ยุทธภพมิได้ตื้นเขินเช่นนั้น มิได้ง่ายดายเช่นนั้น สิ่งที่โลกเป็นมิได้เกี่ยวว่าสมควรจะเป็นเช่นไร
เมื่อก่อนตอนที่ข้าเป็นเด็กท่านเคยบอกว่ามิให้รอโชคให้ใช้ความพยายามแต่บัดนี้ข้าใช้ความพยายามท่านกลับบอกว่าต้องให้รอโชคตกลงแล้วความสำเร็จต้องทำอย่างไรกันแน่
เจ้ารู้หรือไม่ว่าหากอยากโยนเหรียญให้ออกหัวติดต่อกันห้าครั้งต้องทำอย่างไร
เป็นไปไม่ได้หรอกมันเกี่ยวกับโชคไม่มีทางที่เราจะโชคดีเช่นนั้นได้
ลองทำดูแล้วเจ้าจะรู้คำตอบได้เอง แม้เราสร้างโชคไม่ได้ แต่สร้างโอกาสให้เกิดโชคได้ เมื่อพูดจบ เฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป ชายหนุ่มได้ลองพยายามโยนเหรียญให้ออกหัวติดต่อกันห้าครั้งตามที่เฉินกุ้ยเซียงบอก แต่ก็ทำไม่สำเร็จสักที
หัว ว่าออกก้อยอีกจนได้
แต่ด้วยความอยากรู้คำตอบอย่างที่เฉินกุ้ยเซียงบอกไว้ เขาจึงไม่ละความพยายาม เขาโยนเหรียญใหม่อีกหลายครั้ง จนสุดท้ายก็ปรากฏว่าสามารถทำสำเร็จจนได้
สำเร็จแล้วข้าสามารถโยนเหรียญให้ออกหัวติดต่อกันห้าครั้งได้แล้วโชคเข้าข้างข้าแล้ว
ดุจดังสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
ที่โชคเข้าข้างข้าเพราะข้าพยายามแม้เราสร้างโชคมิได้แต่สร้างโอกาสให้เกิดโชคได้ความพยายามก็คือการสร้างโอกาสให้เกิดโชคเช่นนี้นี่เอง
เมื่อคิดได้ดังนั้น ชายหนุ่มจึงกลับไปพยายามทำธุรกิจอีกครั้ง ซึ่งแม้จะล้มเหลวอยู่หลายครั้ง แต่ชายหนุ่มก็ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นสู้ใหม่ทุกครั้ง จนในที่สุดก็มีธุรกิจที่ทำแล้วสำเร็จ และสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับชายหนุ่มได้อีกครั้ง
ถั่วครับถั่วถั่วอบกะทิคนขายเอาถั่วอบกะทิให้ข้าถุงหนึ่งเอาให้ข้าด้วยสองถุงได้ครับถั่วของเจ้าอร่อยดีนะมันทุกเม็ดเลย
ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ เราไม่รู้หรอกว่าความสำเร็จที่เราสร้างได้นั้นเกิดจากความสามารถหรือเป็นเพราะโชคช่วย จึงไม่ควรหลงระเริงหรือประมาทเมื่อประสบความสำเร็จ และแม้ว่าความพยายามอาจจะไม่สามารถรับรองได้ว่าจะทำให้ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้ความสำเร็จเกิดได้มากขึ้น อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ อยู่มาวันหนึ่ง ชายหนุ่มได้เจอกับนักพรตเฉินกุ้ยเซียงอีกครั้ง
ท่านนักพรตบัดนี้ข้าประสบความสำเร็จอย่างที่หวังแล้วแม้จะต้องผ่านความล้มเหลวมาหลายครั้ง
เช่นนั้นก็ดีแล้ว
แต่ว่าข้าก็เคยคิดอยู่หลายครั้งตอนที่ล้มเหลวว่าหากข้าพยายามอย่างไรก็มิสำเร็จล่ะความพยายามจะมิสูญเปล่าอย่างนั้นหรือ
มิสูญเปล่าหรอก แม้บางอย่างจะมิแน่นอน แต่บางอย่างก็แน่นอน ทุกครั้งที่เราพยายามมิว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เราก็จะมีวรยุทธ์เพิ่มขึ้นเสมอ ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง